อ่ะเป็นไรกับรถอีกอะพี่
ยางบูด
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 ยางนะไม่ใช่แกงจะบูดได้ยังไง
ดูดิยางบูดจริงๆฮะ
เข้าช่องหน่อยเข้าช่องหน่อยเข้าช่องหน่อย
ยังไงวะ
โอ้
เหี้ยกูลืมแล้ว
เอาทำให้ถูกดิเอานะโหถ่ายมาไม่รู้กี่กี่กี่คลิปแล้วเนี่ย
ฮะ
เข้าช่องหน่อยเข้าช่องอีกทีนึงยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Big แบ๊ว Channel
อ่าโห โอเคครับวันนี้ก็คือยางคันนี้ ห้าร้อย เอ็กซ์ เนี่ยเขาบูดแล้ว คือยางมันหมดนั่นแหละพูดง่ายๆอะไรพี่ไม่ไปเปลี่ยนอ่ะ
ฮะ
ไม่ไปเปลี่ยนอ่ะ
ตังค์ไม่ค่อยมี
ตังค์ไม่ค่อยมีใช่ไหมผมมียางแนะนำ
อะไรอ่ะ
นี่เลยผมใส่อยู่
ปกติใช้หมื่นกว่าบาทนะหน้าหลังเนี่ย
โอ้โหไม่ต้องไม่ต้องหมื่นกว่าบาท
ไม่ต้องเลยเหรอ
คุณภาพคุ้มราคามาดูอันนี้ อ่ะเรามาดูกันนี่ยี่ห้อนี้เลยพี่ นี่เลย
แล้วของทัวร์
Corsa
ทัวริงมันจะมีไหมล่ะ
Touring มีมีเขาเพิ่งเปิดตัวมาแล้วตอนนี้ Corsa เนี่ย ยางยางที่ปกติแล้วจะมีใส่แต่ทรงทางเรียบเนาะตอนนี้มียางสำหรับ ห้าร้อย เอ็กซ์ มาแล้วคือ ห้าร้อย เอ็กซ์ ก็คือหน้าสิบเก้าใช่ไหม
หน้าสิบเก้าหลังสิบเจ็ด
หลังสิบเจ็ดโอเคตอนนี้มีแล้วเดี๋ยวผมพาไปเปลี่ยนยี่ห้อนี้อันนี้ผมยืนยันเลยนะ
เป็น touring นะ
อ่าเป็น Touring เป็น Touring อันนี้ เราจะบอกว่าคือยาง Corsa ตัวนี้พี่ราคาถูกมากพี่เชื่อว่าตอนที่เขาเปิดตัวมาใหม่ๆเนี่ย ราคายางเนี่ย มันอยู่แค่หน้าหลัง สามพันหกร้อย เองอะ
ตัวนี้ตัวนี้เป็นของสปอร์ต
ใช่ใช่ นี่
อืม
หน้าหลังอะ สามพันหกร้อย ถูกจนน่ากลัวใช่ไหม
ใช่ถูกจนน่ากลัว
ใช่แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้น่ากลัวเลย ยางมันใช้ดีจริงๆ คือคือต้องย้อนกลับไปพูดถึง ในช่วงที่ มีกระแสของการขับบิ๊กไบค์เข้ามาในประเทศไทยใหม่ๆนะครับ ช่วงนั้นเนี่ย ทุกคนเนี่ย จะมีปัญหาเรื่องราคายางสำหรับมือใหม่นะที่หัดเล่นรถ ว่าทำไมไม่มียางราคาถูกยางแบบคุณภาพดีมาบ้างนะครับแต่ว่าตอนนี้ มันมีแล้วคือยางที่ ราคาไม่แรงแล้วก็คุณภาพเนี่ยถือว่า ค่อนค่อนข้างดีใช้ได้เลยทีเดียวก็คือตัวนี้ครับเป็นยางอินโดนีเซีย นะ Corsa อาร์ เก้าสิบสาม ตัวนี้ผลิตอินโดนะครับซึ่งอินโดนีเซียเนี่ยเขามีเทคโนโลยีมอเตอร์สปอร์ตเนี่ย ก้าวหน้ากว่าประเทศไทยแน่นอนอยู่แล้วซึ่งหลายๆคนก็รู้อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ยางอินโดเนี่ย ไม่ได้ว่า เกรดเขาจะแย่เลยยางเนี่ยมันมีสามเนื้อด้วยกันนะครับก็คือ hard soft แล้วก็ medium ซึ่งยาง Corsa ตัวนี้จัดอยู่ในกลุ่ม medium เลยนะครับไม่ hard นะครับคือบางคนเนี่ยไปเจอยางราคาถูกใช่ไหม แล้วมันเป็นยาง hard อ่ามันแข็งไว แต่ Corsa อาร์ เก้าสิบสาม ตัวนี้ผมใช้มาแล้ว สองหมื่น โล บอกได้เลยว่า ไม่เคยมีแม้แต่ครั้งเดียวที่ผมลื่น หรือว่ากลับรถแล้ว แล้วท้ายปัดหรืออะไรนะครับนี่ทุกวันนี้ยางก็ยังนิ่มอยู่เลยนี่ สองหมื่น โลแล้วนะนี่ใช้จริงนะครับใช้จริง สองหมื่น โลแล้วยางก็ยังยังนิ่มอยู่เลย แล้วยิ่งวิ่งยางก็ยิ่งร้อน นะครับวิ่งดีวิ่งดีคือ Big แบ๊วการันตีเลยว่ายาง Corsa เนี่ยวิ่งดีมากก็เลยจะแนะนำให้ พี่เขาอ่าไปเปลี่ยนใส่
ห้าร้อย
ห้าร้อย เอ็กซ์ ดูบ้าง โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนยางเจ้า Corsa ตัวนี้มาใส่ ห้าร้อย เอ็กซ์ บ้าง เดี๋ยวเราไปรีวิวกันอีกทีนึงว่าอารมณ์ของยางที่เปลี่ยนมาใหม่เนี่ยวิ่งแล้วรู้สึกยังไงบ้าง แต่ขอรับประกันเลยว่าหนึบแน่นอน
ร้านอะไรอ่ะ ต้องบอกต้องบอก
ฮะแถวลำลูกกาคลองสองเดี๋ยวไปดูร้านกัน
อ่า เดี๋ยวพาไปดูร้าน
อ่าพาไปดูร้านไป
นี่จะเป็นรถล่าสุดเนี่ยเพิ่งเข้ามาเลยใช่ไหมครับ
สัปดาห์ที่สิบสามครับ
โอ้แต่ยางมันนิ่มมากเลยนะ
ปี สองพันยี่สิบสาม
อืม
ใช่ใช่ตัวนี้ CORSA PLATINUM Cross S พี่ ใช
อืม่
ใช่ใช่ใช่
เนื้อยางยังเป็นเนื้อเนื้อเนื้อนิ่มเหมือนเดิมไหมมีเดียมโอ้ยางเนื้อนิ่มมาก
ของยาง นิ่มตัวนี้นิ่มตัวนี้ยางนิ่มพี่
นิ่มนะ
ใช่ที่ไอตัว CORSA PLATINUM Cross S เนี่ย ตัวเนี้ยมันจะเป็นแก้มยางนะครับ ตามข้างยางเลย มันจะเป็นพับแปดสิบนะครับ มันจะทำให้แก้มยางเนี่ยสูงขึ้น เพื่อในการรองรับแรงกระแทกได้ดีกว่าเดิม เพราะปกติตัวตัวแก้มยางปกติมันเจ็ดสิบ
ครับ
ซึ่งมันจะค่อนข้างกระด้าง
อืม
ใช่ใช่ตัวนี้จะค่อนข้างนุ่มนวลในทางเรียบ ใช่ครับพี่
และสำหรับยาง CORSA PLATINUM เนี่ยครับเหมาะมากสำหรับผู้ที่ต้องการใช้ขับขี่ในชีวิตประจำวันนะครับ เพราะว่าราคาของเขาเนี่ยไม่แรง แล้วก็เวลาที่ไปขับออกทริปเนี่ยครับบอกได้เลยว่าสนุกมาก เพราะว่าเนื้อยางมันนิ่มนะครับ อย่างที่เราคุยไปแล้วตอนต้น คุณสามารถที่จะพับโค้งเล่นโค้ง หรือว่าพลิกรถได้อย่างคล่องตัวเลย โดยเฉพาะเวลาไปออกทริปในพื้นที่ที่เป็นภูเขานะครับ แล้วก็เป็นโค้งแคบๆเนี่ยยางเนี่ยค่อนข้างที่จะทำได้ดีเลยทีเดียว ยิ่งวิ่งนะครับ เนื้อยางก็ยิ่งนิ่มนะครับ ยิ่งอุณหภูมิสูงเท่าไหร่เนื้อยางก็ยิ่งนิ่มมากขึ้นเท่านั้น ถึงแม้ว่าเราจะใช้งานเป็นระยะเวลาผ่านไปนะครับ เนื้อยางสึกหรอลงไปเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้ความนิ่มของยางเนี่ยลดน้อยลงไปเลย แต่ที่ราคายางของเขาเนี่ยไม่ได้แพงมาก เพราะว่ายางเนี่ยไม่ได้มีค่าโฆษณาใดๆ CORSA PLATINUM ไม่ได้สนับสนุนกิจกรรมการแข่งขันในวงการมอเตอร์สปอร์ตใดๆเลยครับ เพราะฉะนั้นราคาเนี่ยจึงผลิตมาเพื่อขายเท่านั้นจริงๆ ไม่ได้มีค่าโฆษณาราคายางก็เลยไม่แรงครับ